ชาวบ้านหมื่นลือชัย อำเภอพบพระจังหวัดตาก หนึ่งในหมู่บ้านที่ติดแนวชายแดนไทยเมียนมา จับกลุ่มพูดคุยเรื่องการสู้รบของกองทัพเมียนมากับกลุ่มต่อต้าน ตามแนวชายแดน เนื่องจากกังวลเรื่องความปลอดภัยจากอากาศยานและอาวุธหนักของกองทัพเมียนมา
ก็ลูกปืนหลงเนี่ยลูกหลงมาตกใส่หลังคาเรือนประมาณนี้แหละครับ
เพราะอะไรอะครับเพราะมันใกล้หรือยังไง
มันใกล้ครับมันใกล้
อืม
ครับ มันใกล้
อย่างผู้นำชุมชนเองหรือว่าทางผู้ช่วยเองนะครับมีมาตรการดูแลลูกบ้านของเรายังไงบ้าง
คือก็ประกาศครับประกาศเสียงตามสาย
อืม
ให้ทำหลุมหลบภัย
อืม
ครับหลุมหลบภัย ถ้าเวลา มีเสียงปืนแรงดังพวกนี้เขา อย่างฝ่ายปกครองอย่างผู้ใหญ่แล้ววันนี้เขาก็จะให้ให้อยู่ใต้ถุนบ้านครับแต่พอดีถ้าเสียงปืนสงบก็ถ้าให้วิ่งไปข้างบนก็วิ่งถ้ามีหลุมภัยก็หลบในหลุมภัยครับประมาณนี้แหละครับ
การสู้รบระหว่างกองทัพเมียนมากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธในช่วงต้นฤดูฝน ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อประสิทธิภาพของยุทโธปกรณ์ การเคลื่อนกำลังพล รวมทั้งการดำรงชีพของกำลังพล ถูกนักวิชาการที่ศึกษาด้านความขัดแย้งชาติพันธุ์ในเมียนมา มองว่า สถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้ทำให้ต้องเร่งปราบปรามกลุ่มต่อต้านและกองกำลังติดอาวุธที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามให้ได้เพื่อที่ไม่ให้สร้างปัญหาให้กับการประกาศให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ และที่สำคัญคือการลดศักยภาพของฝ่ายต่อต้าน
ลดความเข้มแข็งของฝ่ายต่อต้านทั้งหมดก่อนเข้าสู่โหมดที่เขาเรียกว่าการเลือกตั้งภายในปีหน้า ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของฤดูกาลนะครับมันจะมีความสำคัญน้อยกว่าการพยายามที่จะสร้างเส้นทางเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งในอนาคต ฉะนั้นเนี่ยต่อให้เกิดฤดูฝนการปราบปรามก็ยังคงอยู่ ฉะนั้นเราจะเห็นสิ่งที่แตกต่างกันในอดีตว่าฤดูฝน สงครามการปะทะจะหยุดลงแล้วก็เข้าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่อยว่ากันใหม่เนี่ยปัจจุบันคงไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าสนามการต่อสู้เนี่ยสามารถเปลี่ยนจากพื้นที่ป่าเข้าสู่พื้นที่เขตเมือง แล้วก็สามารถที่จะมีเป้าในการโจมตีได้หลากหลาย
นายทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นายหนึ่ง เปิดเผยกับไทย พี บี เอส ว่า ขณะนี้กำลังพลของ เค เอ็น ยู เข้มแข็งกว่าที่ผ่านมา เนื่องจากมีกองกำลังชาติพันธุ์ติดอาวุธกลุ่มอื่นมาเข้าร่วม ล่าสุดมากถึง สามพัน นาย ในพื้นที่ตอนใต้ของเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมา ตรงข้ามอำเภอแม่สอดถึงอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ขณะเดียวกันในพื้นที่ยังมีกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ พี ดี เอฟ ที่เป็นพันธมิตรกับกองพลน้อยที่หก เคลื่อนไหวตามแนวด้านในประเทศเมียนมา ดังนั้นพวกเขาพร้อมที่จะสู้รบเพื่อยึดพื้นที่ทางทหาร และขับไล่กองทัพเมียนมาออกจากพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง สอดคล้องกับฝ่ายความมั่นคงของไทยด้านชายแดนจังหวัดตาก ที่วิเคราะห์สถานการณ์ว่า รัฐบาลเมียนมาจะยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ในเขตรัฐกะเหรี่ยงได้ทั้งหมด เพราะฝ่ายตรงข้ามนับวันจะเพิ่มมากขึ้น สืบเนื่องจากปัญหาทางการเมืองหลังการทำรัฐประหารของกองทัพเมียนมาเอง